การประทินโฉม ผู้ป่วยที่แขนข้างอ่อนแรงสามารถใช้งานได้ดี ควรกระตุ้นให้ผู้ป่วยใช้แขนข้างที่อ่อนแรง ทาแป้ง ทาลิปสติก ปัดแก้ม และหวีผมด้วยตนเอง โดยผู้ดูแลช่วยจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ ได้แก่ กระจก หวี ลิปสติก และแป้ง หากผู้ป่วยไม่สามารถใช้แขนข้างที่อ่อนแรงทำกิจกรรมได้ สามารถใช้แขนข้างที่มีแรงในการทำกิจกรรม หรือผู้ดูแลสามารถช่วยประคองแขนข้างที่อ่อนแรงของผู้ป่วยในการทำกิจกรรมได้ การแปรงฟัน การแปรงฟันในห้องน้ำกรณีที่ผู้ป่วยนั่งรถเข็น อ่างล้างหน้าควรมีความสูงประมาณ 76-85 เซนติเมตรจากพื้น ควรมีพื้นที่ว่างใต้อ่างล้างหน้า เพื่อให้รถเข็นสามารถเข้าไปได้ กระตุ้นให้ผู้ป่วยใช้แขนข้างที่อ่อนแรง แปรงฟันด้วยตนเอง โดยผู้ดูแลอาจเสริมด้ามแปรงฟันให้ใหญ่ขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถจับได้ง่าย การแปรงฟันให้แปรงด้วยน้ำเปล่าก่อน เพื่อกำจัดเศษอาหารที่ตกค้าง หลังจากนั้นแปรงลิ้นจากโคนลิ้นไปปลายลิ้น 4-5 ครั้ง กรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ให้ผู้ดูแลใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาด พันนิ้วและชุบน้ำเกลือ เช็ดคราบอาหารที่ตกค้างตามคอฟัน กระพุ้งแก้ม ทำให้ทั่วทั้งปาก ด้านซ้ายและขวา การล้างหน้า กระตุ้นให้ผู้ป่วยล้างหน้าด้วยตนเอง โดยใช้แขนและมือข้างที่อ่อนแรง ล้างทำความสะอาดให้ทั่วบริเวณใบหน้า หลังจากล้างหน้าเสร็จ ให้ผู้ป่วยใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้าให้สะอาด กรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถใช้แขนและมือข้างที่อ่อนแรงได้ กระตุ้นให้ผู้ป่วยใช้แขนและมือข้างที่มีแรงทำความสะอาดให้ทั่วบริเวณใบหน้า โดยผู้ดูแลอาจเป็นผู้จัดเตรียมอุปกรณ์ให้ ได้แก่ ผ้าขนหนู สบู่ล้างหน้า